สวัสดีครับลูกค้าครับหลังจากที่เรานะครับทำการถ่ายรีวิวสินค้านะครับในส่วนของตัวชุดโต๊ะอาหารหน้าหินเหลี่ยมกันไปแล้วบ้างนะครับลูกค้าเรายังมีนะครับในส่วนของตัวชุดโต๊ะอาหารหน้ากลมอีกด้วยครับต้องตัวนี้เลยครับลูกค้ารุ่น Dimon White นั่นเองครับและตัวหน้าโต๊ะนะครับยังเป็นลายหินอ่อนสีขาวเรียกได้ว่าหรูมากๆทำความสะอาดง่ายไม่เป็นคราบครับลูกค้าตัวนี้ใช้งานสะดวกครับนั่งทานข้าวพร้อมกันเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับตัวนี้นะครับขนาดหน้าโต๊ะอยู่ที่1เมตร35เซนติเมตรครับกำลังพอดีเลยนะนั่ง 6 คนเนี่ยสบายไม่อึดอัดด้วยครับและในส่วนฐานโต๊ะนะครับดีไซน์ก็หรูมากๆงานละเอียดแข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีมากๆครับและมี detail ตกแต่งสีทองเพิ่มความพรีเมียมส่วนเก้าอี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Kingdom ตัวนี้นะครับใครได้ลองนั่งแล้วต้องติดใจทุกคนเลยครับลูกค้าวัสดุนะครับเป็นหนังคุณภาพนุ่มเรียบหรูปรับตัวขาเก้าอี้และฐานเก้าอี้นะครับตัวนี้เขาเป็นงานเหล็กแข็งแรงทนทานมากๆตกแต่งโดยสแตนเลสสีทองตอนนี้ทั้งเซ็ตนะครับลูกค้าราคาพิเศษเพียง 39,900 บาทเท่านั้นเองนะครับได้ทั้งโต๊ะหน้าหินกลมนะครับแล้วก็ยังได้เก้าอี้นะครับรุ่น Kingdom ไปทั้งหมด 6 ตัวจุกเลยครับลูกค้าใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูสินค้าจริงภายในร้านของเราได้นะครับที่ร้าน Perfect Space ครับ